สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่คุยคุ้ยหุ้นกับคุณสุนันท์ศรีจันทรานะครับวันนี้เจอกันนะครับเป็นวันอังคารแล้ว 28 มีนาคม 2560 เดี๋ยวเรียนแจ้งท่านผู้ชมก่อนนะครับวันนี้รายการคุยคุ้ยหุ้นของเราจะคุยยาวจนถึงเวลา 10 นาฬิกาเลยวันนี้รู้เรื่องหุ้นกันรอบด้านเลยนะพี่สุนันท์เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับเราจะรับสัญญาณการถ่ายทอดสดนะครับความเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายปฏิรูป
ครับ
เครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยหรือว่าคปภ.นะครับพร้อมกับเครือข่ายแนวร่วมและภาคประชาสังคมวันนี้จะเป็นการแถลงข่าวนะครับถึงความเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมที่จะเกิดขึ้นกันมาเรื่องก็คือทำไมต้องคัดค้านกฎหมายปิโตรเลียมอัปยศปล้นกลางแดดทิ้งมรดกบาปไว้ให้ลูกหลานรวมถึงจะมาชี้แจงนะครับตอบโต้หม่อมอุ๋ยกรณีบรรษัทพลังงานแห่งชาติด้วยนะครับเอารอติดตามกันในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่จะถึงนี้นะครับ News One จะถ่ายทอดสดมาจากหอประชุมนะครับจากห้องประชุม 14 ตุลาอาคารสำนักงานที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลานี่เองเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามรอชมทาง News One ก็ได้หรือว่าถ้าหากสะดวกเนี่ยไปที่อนุสรณ์สถาน
นั่นสดๆเลย
14 ตุลาสดๆได้
ไม่ต้องถ่ายทอด
ไม่ต้องถ่ายทอดไปดูสดๆได้
ถ้าดู ถ้าเกิดมีภารกิจเดินทางมาไม่ทันติดธุระก็ดูที่เนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
ใช่ โอ้แน่นอน
ก็จะเข้าสนช30ใช่ไหม
ใช่ฮะวันนี้ 30 ก็มีนัดหมายเหมือนกันแล้วเพราะว่าทางคปภ.
ครับ กฎหมาย
เนี่ย
พรบปิโตรเลียมเนี่ยจะเข้าแล้ว
วาระ 2 กับวาระ 3 นะครับนัดหมายกันไว้แล้ว
ครับ
8 นาฬิกาเลยนะตั้งแต่ 8 โมงเช้าที่หน้าอาคารรัฐสภาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะติดตามความเคลื่อนไหวนะครับเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเครือข่ายรวมถึงเครือข่ายที่ร่วมกันเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับในขณะที่เรื่องนี้พี่สุนันท์ก็กลายเป็นพาดหัวหนังสือพิมพ์นะด้านธุรกิจนะด้านตลาดเนี่ยก็ต้องมาดูกันละเพราะว่าก็ให้ความสำคัญกันถึงขั้นที่เรียกได้ว่าลงหน้าหนึ่งกันเลยทีเดียวเพราะว่าก็มีท่าทีออกมาจากหม่อมอุ๋ย
ครับก็กลุ่ม
หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล
เป็นถือว่าเป็นแกนของอีกกลุ่มนะ
ฮะ
ที่ค้าน
ฮะ
กฎหมายตั้งบรรษัท พลังงานแห่งชาตินะฮะก็บอกว่าโอ้มันไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะไปให้คนกลุ่มหนึ่ง
พลังงาน ครับ ครับ อืม
ไปกอบโกยผลประโยชน์นะเดี๋ยวก็เจ๊งเหมือนหลายบริษัทที่ตั้งนะแต่ว่าทางอีกกลุ่มหนึ่ง
ฮะ ฮะ ครับ ครับก็เพิ่งจะมีความชัดเจนออกมาเพราะว่าทางหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเนี่ยนะครับก็
นะ โอ้นำทีมแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อยู่ในแวดวง
นำทีม ฮะคือ
ต้องบอกว่า คนที่มีผลประโยชน์กับปตทเนี่ย
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่เดินเรียงแถวมาตามหม่อมอุ๋ย
<laughs> ครับ
คือทั้งผู้บริหารทั้งอะไรนะทั้งนักวิชาการที่ว่างอิสระแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็ไปสังกัดในเครือของปตท
ฮะ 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 อ๋ออ๋อ ฮะ อ๋อคือก็ตบเท้ากันออกมานะฮะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ออกมาตบเท้ากันออกมามีนักวิชาการด้วยมีผู้บริหารพลังงานด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวของหม่อมอุ๋ยเองเนี่ยนะฮะก็เปิดแถลงไปเมื่อวานที่ผ่านมานี้เอง
อะไรมันนักหนาในเรื่องพลังงานนี่เนาะ ครับ
นะฮะโดยพูดถึงว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
ครับ
ที่สนช.เนี่ยจะพิจารณากัน30 มีนาคมนี้วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ในวาระที่2แล้วก็วาระที่3สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของหม่อมอุ๋ยได้ทำจดหมายเปิดผนึกนะครับไปขอร้องสมาชิกสนช.ให้ช่วยชาติด้วยการใช้ความระมัดระวังลงคะแนนเสียงในวาระ2กับวาระ3แล้วบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ตัดมาตรา 10/1 เรื่องการตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติออกเพราะจะส่งผลเสียหายต่อประเทศชาติว่าอย่างนั้น และไม่อยากให้ประเทศถอยหลังกลับไปเหมือน50 ปีที่ผ่านมา หม่อมอุ๋ยก็ยังบอกว่าในช่วงเป็นรองนายกเนี่ยได้รับคำยืนยันจากนายกว่าจะให้มีการสำรวจหาแหล่งก๊าซธรรมชาติเพิ่มเติม แล้วก็มอบหมายให้ตัวเองแก้ไขพรบปิโตรเลียม แต่น่าประหลาดใจว่าบอกว่าทันทีที่ครม. 4 สิงหา 58 มีมตินายกรัฐมนตรีได้บอกว่าก่อนนำเสนอสนช.ขอให้ไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการหรือว่ากมธ.พลังงานก่อน โดยก็ได้เชิญกรรมาธิการมาหารือที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเมื่อ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้บอกว่าผู้ที่มาพบ7คนเนี่ยปรากฏว่าเป็นอดีตนายทหารระดับสูงถึง6คน โดยกรรมาธิการชุดนี้ก็แจ้งว่าไม่ขัดข้องที่จะเปิดทางเลือกการสำรวจและการผลิตหลายวิธีแต่จะจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติทั้งที่รัฐบาลไม่มีนโยบายเรื่องนี้อันนี้ก็คร่าวๆนะจาก
ครับก็เดี๋ยวฟังละเอียดนะฮะ
ฮะฮะ
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงเต็มนะ
ฮะ
10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันนี้นะฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆภาคส่วนก็ออกมานะเป็นกระแสที่ออกมา
โอ้โห
ต่อต้าน
มูลค่า
พรบปิโตรเลียมกันพอสมควรทีเดียว
มูลค่ามันเยอะนะ คือเรื่องพลังงานเนี่ยนะโอ้มูลค่ามันผลประโยชน์เยอะแล้วเราก็ทราบกันอยู่นะผลประโยชน์มันเยอะนะ
ครับ ครับ ก็ นะฮะอีกฉบับหนึ่งก็บอกว่านะฮะปรีดียาธรเผยสอดแทรกวาระ 2-3 วันกิจการพลังงานถอยหลังก็เนื้อความเดียวกันรุมค้านพรบปิโตรเลียมนะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราก็ต้องติดตามดูวันนี้
ครับครับ เดี๋ยวฟังภาคประชาชนนะที่จะติดตามเรื่องนี้มาต่อเนื่องนะ
10 นาฬิกา อันนี้ฝั่งของหม่อมอุ๋ยเปิดข้อมูลมาว่าอย่างนี้นะมีเขียนจดหมายเปิดผนึกไปถึงสนช.ไปว่าอย่างนี้ให้พิจารณารอบคอบวาระ2วาระ3ก็เขียนไปนะฮะแต่ว่าภาคประชาชนเนี่ยความเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรเราต้องรอเฝ้าติดตามดู
ครับ
10 นาฬิกาวันนี้จะมีความชัดเจนอย่างแน่นอนเพราะว่าจั่วหัวมาน่าสนใจมากนะเรื่องที่ผมได้อ่านหัวข้อไปให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ทำไมจะต้องคัดค้านกฎหมายปิโตรเลียมอัปยศนะจะได้ทราบคำตอบกันปล้นกลางแดดทิ้งมรดกบาปไว้ให้ลูกหลานเนี่ยคืออะไรอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันส่วนสถานการณ์เรื่องหุ้นบ้างดีกว่าพี่สุนัย
มาเรื่องได้เรื่องเสียกัน
เรื่องได้เรื่องเสียจะได้อะไรเสียอะไร
เหลือ4 วันทำการแล้วนะฮะ4 วันทำการแล้ว
อ๋อ อ้าวก่อนจะปิด
ก็จะปิดงวดบัญชีไตรมาสแรกนะฮะแล้วก็คาดว่ามีความพยายามทำ
ฮะ ครับ
Windows Dressing ซึ่งถ้าดูมูลค่าการซื้อขายของนักลงทุนหลายกลุ่มแล้ว
ครับ
ก็จะเห็นว่า นักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้กลับมาซื้อเนี่ย
อืม นั่นดิ
1,672 ล้านนะ
ฮะ
ก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่แต่กองทุนขายนะกองทุนซื้อก่อนหน้านี้
ฮะ ใช่ใช่ ครับ
ก็อาจจะเป็นความพยายามทำ Windows Dressing แต่ว่าเพิ่นจังหวะไม่ดีเพราะเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับตัวลงนะ
อืม อ๋อใช่ฮะ
แล้วก็ย่านเอเชียเนี่ยก็ลงกันแดงกันเถือกเลย
ใช่ฮะคือบ้านเราเมื่อวานนี้ก็แดงกันตลอดทั้งวัน
นะ นิดหน่อยนิดหน่อย
แต่ก็นิดหน่อยไม่ได้ถือว่าไม่ได้สำคัญอะไรเพราะว่าก็ลงมาหน่อยนึง
โอ้ก็พยายาม พยายามจะสู้กันอยู่เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆอ่ะแต่ว่าถ้าต่างชาติเนี่ยเขาไม่กลับมาซื้อนะเมื่อวานนี้ก็น่าจะแดงฉานแล้วใครที่ตามดูดาวโจนส์
อืม อืม ฮะ โอ้ ฮะเป็นยังไงฮะดูดาว
เมื่อคืนนี้นะฮะ เปิดมาช่วงแรกเนี่ยแล้วนอนหลับไปคงฝันไม่ดีเพราะลงไปเกือบ200จุดนะ
<laughs> ก็สะดุ้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
เกือบ200จุดนะแต่ตีจนโอ้โหปิดตลาดเนี่ยฟื้นขึ้นมาลบไม่กี่40กว่าจุดนะฮะ
ฮะ ลบไป
แล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ย
45.74
ราคาน้ำมันเขาเวสเท็กซัสเกือบจะหลุด47เหรียญนะฮะหรือระหว่างช่วงอาจจะหลุด
ครับ ครับ ฮะ
แวบๆไปนะ 47เหรียญแล้วก็ตีฟื้นจนแบบลบนิดหน่อย
ฮะ ลบไป
ฮะแต่ทอง
0.24 ดอลลาร์
ขึ้นแล้วไม่ลงเลยแต่ขึ้นมากแล้วขึ้นน้อยนั่นเอง
<laughs> ยังขึ้นต่อ ฮะฮะ
ทีแรกก็ขึ้นไปแรงเหมือนกัน
ครับ
ก็ดูเหตุผลสำคัญนะฮะ
ครับ
เรื่องดาวโจนส์ที่เมื่อวานนี้แกว่งตัวมาก
ครับก็
ก็เรื่องของกฎหมายทรัมป์
โอ้นั่นแหละฮะก็เพราะว่ามีการนำเสนอกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะแบบใหม่ที่จะมาแทนโอบามาแคร์ปรากฏว่าก็ถูกปัดตกไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่า discredit ทรัมป์กันพอสมควรทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ปัจจัยต่างประเทศกันเลยดีกว่านะวิเคราะห์ตั้งแต่เรื่องของตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่ปิดตลาดเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ
8วันติดต่อแล้ว
ดัชนีดาวโจนส์โอ้โหถือว่าเป็นการปิดในแดนลบเนี่ยนะฮะก็8วันติดต่อกันแล้วแหละนะฮะเมื่อคืนนี้ก็ปิดลบไปดัชนีดาวโจนส์เนี่ย 45.74 จุดอันนี้ตัวเลขที่ลดลง ปิดที่ 1,550.98 จุดนะฮะตัวดาวโจนส์เนี่ยปิดลบนะต่อเนื่องกันเป็นวันที่ 4 หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่สามารถผลักดันร่างกฎหมายประกันสุขภาพหรือว่า American Health Care นะฮะให้ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ทั้งที่ถือว่าริพับลิกันเนี่ยก็ครองเสียงข้างมากในทั้งสองสภาของสภาคองเกรสแล้วก็ตามเนี่ยนะก็ถือว่านะอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปว่าเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่นะครั้งแรกเลย ใน ส่วนของสภานิติบัญญัตินะของทรัมป์นับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับตำแหน่งนะ20 มีนาคมที่ผ่านมาเอ๊ะทรัมป์นี่โดนทัดทานหลายเรื่องเหลือเกินนะฮะ ส่วน S&P 500 นะครับเมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็ลดลงเหมือนกัน 2.39 จุด ปิดที่ 2,341.59 จุด ดัชนี NASDAQ นะฮะอันนี้สวนทางชาวบ้านนิดหนึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้นนิดหน่อยฮะ 11.63 จุด ปิดที่ 5,840.37 จุดนะปัจจัยยังคงเป็นเรื่องของทรัมป์นั่นแหละที่นับตั้งแต่เขาเข้ามารับตำแหน่ง 20 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเอ๊ะเหมือนจะโดนคัดค้านทัดทานกันหลายเรื่อง เรื่องแรกนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของอัยการใช่ไหมที่บอกว่ามีการจะห้ามนะคนเข้ามานะในสหรัฐห้ามประเทศมุสลิมนะเคลื่อนย้ายเข้ามาในสหรัฐอเมริกานั้นก็โดนทัดทานไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของ American Health Care นี่แหละ ที่จะมาแทนโอบามาแคร์นะก็โดนปัดตกไปทำให้เกิดการตั้งคำถามสิครับ ถึงความสามารถของทรัมป์ในการเดินหน้าจะผลักดันนโยบายอื่นๆ เพราะว่าหาเสียงไว้เยอะนะนโยบายสำคัญเหล่านี้เนี่ยที่โดนคัดค้านที่โดนปัดตกไปเนี่ยเป็นนโยบายที่ทรัมป์เขาหาเสียงทั้งนั้นเลยฮะ
ครับ อืม
ก็ยังมีอีกเรื่องอื่นอีกที่ต้องจับตาดูทั้งการปฏิรูปภาษีของทรัมป์เอง การใช้จ่ายงบประมาณในโครงการสาธารณูปโภคของทรัมป์ตามที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ในตอนหาเสียง อันนี้ก็เป็นประเด็นของทรัมป์ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะฮะนักลงทุนก็ยังต้องจับตานะฮะนางเจเน็ตเยเลนประธานของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ซึ่งก็มีการกำหนดกล่าวสุนทรพจน์ครับวันนี้แหละ
วันนี้
เรื่องนะฮะ ในการประชุม The National Community Reinvestment Coalition นะครับ Annual Conference ซึ่งเป็น Conference ประจำปีนะครับก็วันนี้จะเป็นการหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งต่อไป รวมถึงต้องจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้ด้วยเดี๋ยวจะมีตัวเลขออกมาทั้งเรื่องของดุลการค้า
GDP และ GDP ไตรมาสที่
ใช่
4นี่เขาก็ยังตัวเลขยังไม่ออกนะ
ก็
นี่จะหมดไตรมาสแรกนะตัวเลขอย่างเป็นทางการ GDP ของ
ของไตรมาส 4 ปีก่อน
4 ครับ
ปี 59 นะฮะหรือว่า 2016 ยังไม่ออก
ก็เขาเรียกว่า ประมาณการครั้งสุดท้ายด้วยนะไม่ได้เป็นทางการเลย
อ๋อ คือยังไม่ได้ออกตัวเลขที่เป็น formal หรือว่าเป็นตัวเลขที่ประกาศ exactly ออกมาเป็นตัวเลขประมาณการเท่านั้นเองไตรมาส
ครับ
4 ปี 59 นะครับรวมถึงดุลการค้าเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละก็คือเป็นตัวเลขที่จะมีการเปิดเผยออกมานี่เป็นตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐ
ครับ ตัวเลขช้านะแต่เขาค่อนข้างจะแน่นอนนะออกมาแล้วเนี่ยอ้างอิงได้
ฮะ ฮะ
สร้างความน่าเชื่อถือได้
ครับ
ของเราในตัวเลขออกไปแล้วนะ
อ๋อเห็นไหมล่ะบ้านเราเนี่ยประกาศ
ตัวเลขส่งออกก็ออกไปแล้วนะกุมภา2 เดือนแรกออกไปแล้วนะ
เห็นไหมฮะคือบ้านเราทำงานเร็วใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง ก็ตัวเลขเขาเป็นเศรษฐกิจค่อนข้างใหญ่นะครับอาจจะต้องดูปัจจัยแวดล้อมหลายด้านกันหน่อยบ้านเราบ้านเล็กๆเอาประกาศตัวเลขได้เลย
ครับ
อันนั้นก็เป็นปัจจัยของตลาดหุ้น ของสหรัฐอเมริกามาดูตลาดหุ้นบ้านเราพี่สุนันท์ก็พูดเกริ่นๆไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ครับ ดูราคาน้ำมันกันไหม
อ๋อดูราคาน้ำมันก่อนขออภัยไหนๆไปปัจจัยต่างประเทศแล้วอ้าว
ครับ
ดูราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับนะเวสเท็กซัสเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปนะครับลดลงปิดตลาดเนี่ยลดลงมา 0.24 ดอลลาร์สหรัฐปิดที่ 47.73 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
ไม่มาก
อันนี้คือตัว WTI หรือว่า West Texas ส่วน Brent นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงลดลงเล็กน้อยฮะ 0.05 ดอลลาร์นะครับปิดที่ 50.75 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนภาวะการซื้อขายในตลาดน้ำมันนิวยอร์กก็ช่วงนี้นะฮะค่อนข้างจะเป็นไปอย่างซบเซาพอสมควรทีเดียวครับพี่สุนันท์นักลงทุนก็ยังไม่มั่นใจว่ากลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะฮะจะบรรลุข้อตกลงการขยายเวลาปรับลดกำลังการผลิตเกินกว่าเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยได้หรือเปล่าอันนี้ต้องดูเพราะว่านอกจากนี้เนี่ยตลาดก็ยังถูกกดดันนะครับจากรายงานว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันที่ใช้งานในสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ อืม
เป็นสัปดาห์ที่ 9 ติดต่อกันแล้ว อันนั้นเป็นราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกส่วน บ้านเราน้ำมันยังนิ่งๆอยู่นะพี่สุนันท์ยังไม่มีประกาศปรับเพิ่มขึ้นปรับลดลง
ครับ
นะครับเบนซินแก๊สโซฮอล์ดีเซลอยู่ราคาเดิมนะนิ่งๆนะส่วนค่าการตลาดน้ำมันเนี่ยนะฮะก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยตอนนี้โซฮอล์95
ก็
ค่าการตลาดอยู่ที่บาท78โซฮอล์91 อยู่ที่บาท77 อันนี้โดยเฉลี่ยกุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
ส่วนเฉพาะเมื่อวานนี้นะโซฮอล์95 อยู่ที่บาท85 91 อยู่ที่บาท84 E20 ในนี้สูงหน่อยอยู่ที่2บาท48 สตางค์
ครับ
ดีเซลอยู่ที่บาท85 ค่าการตลาดน้ำมันเหมาะสมนะครับอยู่ที่บาท62 สตางค์ครับ
ครับอ้าวราคาทองคำนะเมื่อคืนนี้ทองคำก็ ขยับขึ้นไป
<laughs> ปิดบวกนะฮะทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเมษายนเพิ่มขึ้นมา 7.2 ดอลลาร์ครับท่านผู้ชมปิดที่ 1,255.7 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับนักลงทุนเข้าซื้อสัญญาทองคำเป็นทรัพย์สินปลอดภัยนะฮะนักลงทุน
ไม่มั่นใจในนโยบายสหรัฐนะฮะและค่า
<laughs> ก็เลยมาซื้อทองกันเหรอ
การ
นะฮะ
และการอ่อนค่าของดอลลาร์ด้วยนะฮะยังกระตุ้นให้มีแรงซื้อเข้าสู่ทองคำ
ใช่ฮะก็ทำให้ทองคำเนี่ยในตลาดโลกก็ราคาก็ปิดเพิ่มขึ้นเป็นอย่างนี้ส่วนทองคำบ้านเราเนี่ยเมื่อวานก็ปรับเพิ่มขึ้นมา101นะพี่สุนันท์นะฮะ
วันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ฮะก็
เดี๋ยวได้ดู
ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 24,000 ขายออกบาทละ 20,500 นะครับ
ครับ
ทองคำรูปพรรณรับซื้อบาทละ 20,026 บาทขายออกบาทละ 21,000 บาท
ครับ
ตอนนี้เห็นมีข่าวแวบๆพี่สุนันท์เขาบอกว่า มีการเชียร์ให้ถือทองคำขั้นต่ำ 10% นะ ฮะจาก
อ๋อ
บริษัท YLG Bullion and Futures นะฮะเป็นท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทก็คือคุณ
เขา
ธิภานววัฒนทรัพย์
คือการลงทุนเนี่ยเขาพยายามที่จะกระจายการลงทุนไง
อ๋อฮะกระจายความเสี่ยงใช่ไหม
นะ ฝาก
ฮะ
ส่วนหนึ่งนะถือเงินสดไว้เนี่ยเพื่อฉุกเฉิน
ฮะ อ๋อ
นะ
ฮะ
ฝาก
ครับ
ลงทุนหุ้น
ลงทุนด้วยส่วนหนึ่ง
ทองคำ
ทองคำส่วนหนึ่ง
มาอาจจะที่ดินอะไรในกระจายนะเพื่อกระจายความเสี่ยง
อ๋อ คือเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง
ให้เพิ่มน้ำหนัก ให้เพิ่มน้ำหนักที่ไปที่ทองคำ
ก็เลยให้เพิ่มน้ำหนักไปดูที่ทองคำกันคุณนะฮะธิภาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยสัก
ครับ
10% ของพอร์ตนะฮะ
อืม
ก็จะช่วยเพิ่มผลตอบแทนลดความผันผวนนะครับ
ก็ เข้าใจ
โดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังคงแนะนำให้นักลงทุนเนี่ย มีทองคำในพอร์ตอย่างน้อย 10% เพราะว่ามีการศึกษาพบว่าถ้าลงทุนในทองคำอย่างน้อย
ครับ
10% เนี่ยจะมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันยังทำให้ความผันผวนของพอร์ตลดลงมากกว่าการไม่มีทองคำ
ก็
ในพอร์ตเลย
เวลาอะไรที่ไม่แน่นอนปุ๊บเขาก็จะเทเข้าไปทองนะแต่ว่าดูเขาแนะนำ
ไปหาทอง ไปถือทองใช่ไหมถือทอง
ก็เป็นการแนะนำกระจายความเสี่ยงนะแต่
ฮะ ใช่ฮะ
ฟังแล้วพวกเราเนี่ย
ทำไมฮะ
มันกระจายไปตรงไหนที่เดียวมันก็ไม่พอแล้ว
อะไรหลายที่หน่อย
<laughs> มัน ไม่มีเงินจะกระจาย
อ้าว
<laughs> มันไม่
อ้าว
ลงทุนอะไรได้สักอย่างก็บุญแล้ว
ไปดูซิว่า
ตลาดหุ้นวันนี้น่าสนใจ
ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยกระจายมากน้อยแค่ไหนเมื่อวานน่าสนใจเพราะว่าไอ้วัน
เมื่อวานนี้น่าสนใจเมื่อวานนี้น่าสนใจ
สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ยังบวกอยู่แต่เมื่อวานเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ฮะ
วันจันทร์ 27 มีนาคมดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล. RHB ประเทศไทยก็บอกว่าดัชนีเนี่ยปรับลดลงในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นประเทศเพื่อนบ้านนะก็แดงกันเหมือนกันที่ร่วงลงตามตลาดหุ้นสหรัฐจากปัจจัยนะฮะสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐยกเลิกมติ ร่างกฎหมายประกันสุขภาพฉบับใหม่นะฮะและก็ปัจจัยในประเทศก็มีการทำ Window Dressing และก็การขายหุ้นของตัวปตท.นะครับตัว PTT ก่อนที่จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันพรุ่งนี้ 29 มีนาคมครับดัชนีเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดการซื้อขายนะครับปิดตลาดปรับตัวลดลงไป 3.01 จุด ปิดที่ 1,570.50 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 30,964 ล้านบาท MAI ปรับลดลงเช่นเดียวกัน 4.99 จุด ปิดที่ 588.80 จุดครับมูลค่าการซื้อขาย 1,821 ล้านบาทอ้าวมาดู 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้กันหน่อยมีตัวที่น่าสนใจ นะก็ตัว Apex นั่นแหละ <laughs> ที่พี่สุนันท์พูดถึงเมื่อวานนี้
เดี๋ยวพูดให้ฟัง
ไปดูตามลำดับนะตัวปตท.นะครับเมื่อวานปิดที่404 บาทครับปรับลดลงมา4 บาทตัว GL นะครับตัวนี้ก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ปิดที่24 บาท 20 สตางค์เพิ่มขึ้นมา2 บาท 20 สตางค์ครับ CPF นะครับปิดที่29 บาท 25 สตางค์ปรับลดลงมา50 สตางค์อันดับ4เนี่ย APX ก็คือ Apex Development ปิดเมื่อวานอยู่ที่96 สตางค์นะครับตรงนี้ก็บอกว่า NA นี่ก็คือหาค่าไม่ได้เพราะว่าไม่มีข้อมูลการซื้อขายนะฮะในช่วงก่อนหน้าหรือวันก่อนหน้านั้นนะ KBank นะครับกสิกรเมื่อวานปิดที่191แม่เลขดีนะฮะเป็นเลขฉุกเฉินปิดที่191 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของ
ครับ
5 อันดับหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ส่วนพอร์ตนักลงทุนนะครับอย่างที่พี่สุนันท์ได้เรียนไปแล้วในตอนต้นเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็ยังคงมีแรงซื้อเข้ามาซื้อสุทธิเข้ามา 1,672.32 ล้านบาทครับส่วนนักลงทุนสถาบันกลับเทขายออกนะครับเมื่อวานนี้นักลงทุนสถาบันขายสุทธิไป 1,678.42 ล้านบาท
เมื่อวานนี้เหมือนจับคู่ชกกันนะ
นั่นสิ
สถาบันกับต่างชาติ
ไอ้นี่สูสีเลยสูสีเลย
นะฮะก็บริษัทหลักทรัพย์กับ
1,600 เหมือนกัน แต่สวนทาง
บริษัทหลักทรัพย์กับนักลงทุนรายย่อยในประเทศก็จับคู่ชกกันนะ
ตัวเลขก็ใกล้ๆกันนะพี่สุนันท์ก็เรียกว่าฉิวเฉียดนะเฉียดสำหรับพอร์ตบล.นะครับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ซื้อสุทธิเข้ามานะ160.55
ใกล้ๆกัน
ล้านบาทนักลงทุนภายในประเทศนะครับเมื่อวานขายฮะขายสุทธิไป 154.45 ล้านบาทก็นิดหน่อย
ครับ
ครับ
ตัวเลขที่น่าสนใจนะดูนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดคืนแล้วก็แนวโน้มตลาดเดี๋ยวเขาว่าช่วงหลังนะฮะ
ครับ ฮะ ถูกต้องเดี๋ยวเราไป
ส่งท้ายช่วงนี้นิดหนึ่งก็คือมูลค่าการซื้อขายดูสิฮะ
ฮะ ครับพี่สุนันท์
เห็นไหม เหลือ 30,000 บอกพูดไปแล้วเหลือ
ลืมดูตัวเลขการซื้อขายเมื่อวานนี้
30,964 ล้าน
<laughs> บางมาก
จะต่ำแล้วนะจะต่ำแล้วเพราะ
คืออะไรฮะคืออะไรฮะ
ก็มี หนึ่งมันคนไม่แน่ใจในแนวโน้มตลาด
อ๋อ
นะว่าเป็นยังไง
ฮะ
ก็ไม่กล้าลุ
ครับ
ยมาก
ครับ
แล้วก็ราคาหุ้นมันแกว่งตัวในแคบๆคนมันช่องว่างในการทำกำไรแคบ
อืม
นะแล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องที่น่ากังวลกันมาก
อืม
ที่เมื่อวานนี้พูดถึงว่าแนวโน้มไตรมาสที่2เนี่ยเขาว่ามูลค่าการซื้อขายนักวิเคราะห์ก็ประเมินกันว่ามูลค่าการซื้อขายหุ้นเนี่ย
ครับ อืม
มันจะมูลค่าแต่ละวันเนี่ยจะลดน้อยลง
อ๋อ
ก็สาเหตุก็เป็นเพราะว่ามีการระดมทุนกันมาก
ฮะ
นะโดยเฉพาะหุ้นใหม่ๆนะพอเข้ามาเอามาพันล้าน
ฮะ
2,000 ล้าน 5,000 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสูบเงิน
ครับ อืม
นะเหมือนโอเอซิสเนี่ยนะเงินในตลาดทรัพย์เนี่ย
ฮะ <laughs> เป็นแอ่งน้ำนะ
มัน ดูดออกไป
อาๆอืม
นะสภาพคล่องมันก็ลดลงแล้วก็ยังไม่รวมบริษัทจดทะเบียนนะ
อืม ครับ
นี่ต้องเตือนนะครับ
ทำไมฮะ
บริษัทจดทะเบียนตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
ครับ
ยังไม่ผ่านเท่าที่มองคร่าวๆนะ
ฮะ
10 กว่าบริษัทแล้วที่ประกาศเพิ่มทุน
อ๋อ
นะบางรายนี่ก็เพิ่มทุนไประดมทุนนะ
อืม
40,000 ล้านเกือบ
โอ้โฮ
40,000 ล้าน
โอ้โฮ
บางรายก็ 7-8 พันล้าน
อืม
ต่ำๆก็โอ้โหระดับพันล้านอะนะ
ฮะๆๆ
แล้วก็10 กว่าบริษัทเงินที่จะต้องสูบออกไปจากเงินสด
ครับก็ไปถือ
นะ เป็นใบหุ้น
อืม
คราวนี้เกิดว่ามันไม่มีนักลงทุนหน้าใหม่ๆคนที่พอหมดเงินสดแล้วมันมีใบหุ้นก็หวังว่าหุ้นตัวนี้ขายออกไปใช่ไหมมีคนซื้อก็เมื่อเงินสดกลับมาก็ไปซื้อตัวนั้นแต่เกิดว่า
อืม อืม ครับ ไม่มี
สภาพคล่องไม่มี
ครับ
นะฮะ แล้วไม่มีคนมาซื้อต่อคุณจ่ายเงินเพิ่มทุนไปแล้วเนี่ยแต่คนไม่มีเล่นกับคุณแล้วอ่ะ
อา อ้าว อ้าว
นะเพราะมันหมดตังค์แล้วทุกคนบริษัทนู้นก็เพิ่มบริษัทนี้ก็เพิ่มหุ้นใหม่ก็เพิ่ม
ครับ อา
นะมันไม่มีตังค์อ่ะแล้วไม่มีนักลงทุนหน้าใหม่ๆเข้ามา
ครับ ครับ
ถ้าเหมือนโอเอซิสที่มันกำลังเหือดแห้ง
อืม
นะสภาพการซื้อขายมัน
โดนดูดไปเรื่อยๆ
จะแคบลง
อืม
จะหดลง
บางลงบางลง
ซบเซาลงบางลงเหมือนเนี่ย
อา เออเออนั่นสิ
30,000 ล้านเนี่ย เราไม่ได้เห็นตัวเลขนี้นานแล้วนะครับ
ลืมตั้งข้อสังเกต
คือระดับ
เออ
ขึ้นไป 40,000 50,000 ล้าน 60,000 ล้าน
คือปกติก็
4-5 หมื่น 40,000 กว่าๆ
40,000 40,000-50,000 ถ้าอย่างบางนี่ก็เอาสัก
เนี่ย
36,000 37,000
ครับ คือนะฮะคราวนี้เป็นนักลงทุนนี่ต้องสังเกตสังกาต้องดูอะไรดีๆนะฮะเราคิดว่าเฮ้ยนะซื้อเพิ่มทุนซื้อหุ้นเพิ่มทุนจ่ายไป
ครับ อา
เดี๋ยวมีคนมาซื้อต่ออะไรเงี้ยเกิดขาใหม่เขาไม่เล่นกับคุณน่ะ
อา อ้าวแย่เลย
คุณก็เล่นกันเองอยู่เนี่ยสมมติคุณมี
อืม
30,000 คนเขาเพิ่ม ผู้ถือหุ้นรายย่อยเดิมเนี่ยมี
อา
30,000 คนเขาเพิ่มทุนคุณใส่เงินเข้าไป
ครับ อืม
เกิดได้คนใหม่ไม่มา
อ้าว
แล้วไอ้ เขาทุกคนมีหุ้น
ก็เล่นกันอยู่แค่นั้นแหละ
ไม่ทุกคนมีหุ้นอยู่จะขายอ่ะใช่ไหม
<chuckles> อาๆ
มันขายไม่ได้อ่ะนะ
อาๆไม่มีใครเล่นด้วย
ก็ระวัง ระวังระวังระวังนะฮะเพราะว่าเพิ่มกันมาเยอะแล้วก็
อืมๆ ครับ
มีแนวโน้มที่จะเพิ่มตอนนี้ทุกคน
อืม
บริษัทจดทะเบียนเหมือนว่าคุณบริหารงาน
อืม
ง่ายๆนะ
อา
คุณอยากบริหารงานมีเงินเยอะๆกับไม่มีเงิน
อา
คุณเป็นผู้บริหารนะคุณอยากเอาเงินมากองตั้งๆเนี่ยคุณอยากจะใช้จ่ายอะไรคุณอยากจะทำอะไรก็ง่ายใช่ไหมอันนี้ต้องทุกคนก็จริงเพิ่มทุนนะดูดเงินมาก่อนดูดเงินมาก่อน
ครับครับ
นะ
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องจับตา
มันบริหารง่ายฮะต้องถึงบอกเตือนต้องเตือนนะฮะและตัวเลขเนี่ยสัญญาณมันก็แนวโน้มตลาดในระยะสั้นเนี่ยมันยังไม่เห็นสัญญาณอะไรชัดเจนยังมีตัวแปรเรื่องทรัมป์อีกนะฮะ
อา ต้องระวังกัน ครับ อืม ใช่ๆใช่
ยังมีเรื่องผลประกอบการอีกซึ่งเดี๋ยวเราว่ากันแนวโน้มระยะสั้นแต่ว่าดูตัวเลขเมื่อวานนี้ดูแล้ว
ครับ
ไตรมาสที่2ซึ่งอีกไม่กี่วันจะ
ใช่
คืบแล้วนะ
ใช่ เอ๊ะมันจะซบเซาเฉพาะช่วงปลายๆไตรมาสหรือเปล่า
มัน
ช่วงนี้ยิ่งต้อง Windows Dressing ยิ่งต้อง
ไม่ มันปกติก็น่าอาจจะคึกคักแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศหลายๆอย่างแล้วก็
อานั่นสิครับ ครับ
มีการสูบเงินออกไปนะฮะบรรยากาศตลาดก็ไม่ดี
อา อา
นะฮะ
เอ๊ะดูมันซบเซาเหลือเกิน
ปัจจัยภายนอกก็ไม่ดี
ครับ
มันเลยกลายเป็นปลายไตรมาสที่อาจจะปิดก็ไม่ค่อยสวย
อา นั่นสิครับเอ๊ะแล้วอย่างงี้
ฮะนี่ถ้าฝรั่งไม่กลับมาซื้อแย่แล้วนะเนี่ย
แย่เลยฮะแล้วอย่างนี้ไตรมาส2จะซบเซาขนาดไหนเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ไม่อยากจะเดาเลยนะฮะท่านผู้ชมสามารถติดตามนะแล้วก็ขอข้อมูลความรู้เนี่ยดูคุยคุ้ยหุ้นกับคุณสุนันท์เนี่ยแน่นอนสั่งสมไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะจะได้ความรู้แน่นอนเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาดู
นะ
Facebook Live กันนะมีคำถามอะไรฝากเข้ามา
โอ้ยังมีตัวหุ้น ยังมีตัวหุ้นนะฮะหลายๆตัวนะฮะรายละเอียดนะก็เมื่อวานนี้
ฮะ ฮะ
GL กลับมาแล้ว APEC นะฮะซื้อขายกลับวันแรกเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อช่วงหน้า
ร้อนแรง ช่วงหน้ายังมีนะฮะ
ใครมีคำถามฝากเข้ามาเลย
ฝากคำถามเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักสักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ